สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะโอ้โห ซื้อเลื่อยยนต์สองจังหวะนะฮะ หรือเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะมาใหม่ อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะฮะอย่าไปซื้อเพิ่งไปซื้อน้ำมันแก๊สโซฮอล์มานะฮะ ไปซื้อสองทีมาก่อนนะฮะโอ้โห บ้ายี่ห้อหรือเปล่า นะฮะสองทีนะฮะ ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะฮะซื้อมาก่อนเลย มันมีคนที่ไปซื้อ เลื่อยยนต์นะฮะกับเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะมาแล้วนะฮะ แต่ด้าน ไม่ได้ผสมนะฮะ ไม่ได้ผสมสองทีนะฮะ แล้วก็ไปโทษทางบริษัทนะฮะโอ้โหผมจำเป็นต้อง มาทำคลิปอธิบายนะฮะ มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะซื้อสองทีมาเลยนะฮะเตรียมมาผสมนะฮะ ผสมอัตราส่วนเท่าไหร่อ่ะ สามสิบห้าสิบต่อหนึ่งอะไรก็ว่ามันไปนะฮะมันจะอยู่ประมาณสามสิบนะฮะ สามสิบต่อหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็พยายาม หา ส่วนผสมนะฮะตามเว็บไซต์ที่ตามเกรดที่เขากำหนดมานะฮะ แล้วก็อย่าเพิ่งซื้อน้ำมัน แก๊สโซฮอล์มานะฮะซื้อออโตลูปมาก่อนจะได้ไม่งงนะฮะขนาดตัวผมยังซื้อ ออโตลูปที่เป็นสีน้ำเงินนะฮะเพื่อไม่ให้สับสนกับน้ำมัน นะฮะสี่จังหวะแก๊สโซฮอล์ล้วนนะฮะตัวนั้นของ Honda เครื่องตัดหญ้า อันนั้นสี่จังหวะนะฮะ ก็ไหนๆมาแล้วนะฮะ คือเครื่องสองจังหวะเนี่ยจะดูยังไง ว่าเป็นสองจังหวะนะฮะ ก็คือสองจังหวะเขาจะไม่มีระบบฝาสูบนะฮะ เห็นไหมฮะ ดูนะฮะ นี่เครื่องตัดหญ้าก็เหมือนกันนะฮะ เขาจะเป็นคีบแบบนี้แล้วจะไม่มีพวกกระเดื่องกดวาล์วไม่มีกลไกวาล์วอยู่ข้างบน นะฮะ แต่ว่าสี่จังหวะนะฮะเดี๋ยวให้ดูสี่จังหวะนะฮะ สี่จังหวะบางทีเขาจะเขียน โอ เอช ซี วาล์วเลยนะฮะ โอ เอช วี หรือ โอ เอช ซี นะฮะ ผมจำไม่ได้เนี่ยนะฮะเขาจะมีหัวโด่งๆอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ เนี่ย แล้วสี่จังหวะส่วนมากถ้าเป็นแท้นะสิทธิบัตรการประดิษฐ์จะเป็นของ Honda เท่านั้น แต่มากิต้าเหมือนว่าจะไปซื้อสิทธิบัตร การประดิษฐ์ของ Honda นะฮะ มาทำนะฮะเครื่องตัดหญ้า สี่จังหวะของมากิต้าก็เป็นนะฮะ จำเป็นสองเจ้านี่แหละที่ผมจำไม่ผิด นะฮะ นอกนั้นคือก๊อปปี้ แล้วที่สำคัญสี่จังหวะจะต้องดูตัวนี้นะฮะ ดูตัวนี้ง่ายๆเลยนะฮะ ก็คือเนี่ยน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องไม่ใช่น้ำมันสองทีนะฮะอย่าเข้าใจผิดนะฮะ เผื่อแม่บ้านที่ ไม่เคยเห็นนะฮะ มา ซื้อ เครื่องตัดหญ้ามาใช้เองนะฮะ อันนี้นะฮะ น้ำมันเครื่องสี่จังหวะนะฮะ อันนี้สองจังหวะนะฮะสองทีอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้สี่ทีนะฮะ เอ ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ สี่กับทีอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือสี่จังหวะนะฮะ สี่จังหวะสังเกตง่ายๆคือน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ กับฝาสูบโค้งๆแบบเนี้ย นะฮะตรงข้างบนเนี่ย แล้วเขาโค้งๆแบบเนี้ยนะฮะมีกลไกกระเดื่องอยู่นะฮะสังเกตง่ายๆนะฮะแค่นี้นะฮะ แล้วก็ ผสมน้ำมันออโต้ลูปนะฮะ กับ น้ำมันแก๊สโซฮอล์ที่หาได้นะฮะ ส่วนผสมตาม ในคลิปเลยนะฮะหาคลิปดูต่างๆก็ได้นะฮะ ส่วนใหญ่ซื้อเครื่องมาปุ๊บเอาน้ำมันมาเติมนะฮะพังนะฮะ ต้องหาน้ำมันสองทีมาก่อนนะฮะอย่าอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากมายนะฮะซื้อเครื่องมาเสร็จปุ๊บซื้อน้ำมันสองทีมาเตรียมไว้เลยมัดผูกติดไว้นะฮะ เขียนสติ๊กเกอร์ติดไว้นะฮะนี่ขนาดนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะ นี่เขียนไว้นานแล้วนะฮะตั้งแต่ซื้อตั้งแต่ซื้อเลื่อยยนต์มาใหม่ๆนะฮะเครื่องตัดหญ้าก็เหมือนกันนะฮะ สังเกตเครื่องตัดหญ้าที่มันไม่มี นะฮะไม่มีหัวลูกสูบที่เป็นโค้งๆมนๆไม่มีกระเดื่องกดวาล์วนะฮะ ตรงนั้นเป็นสองจังหวะแน่นอนนะฮะ เพราะว่าปกติเนี่ยลูกค้าหรือว่าในรีวิวหรือว่า ในเพจนะฮะผมเคยเห็นนะ คือมันเยอะนะฮะซื้อมาแล้วเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์น้ำมันเบนซินพังนะฮะ เจ๊งบ้งนะฮะแล้วไปขอเคลมบริษัทเขานะโอ้โหน่าสงสารบริษัทเขาเหลือเกินนะเจอคนบ้านๆนะไม่ได้เจอพวกไอ้ พวกหัวใบๆพวกช่าง professional นะฮะพวกวิศวกรนะฮะ พวกนี้เขาจะต้องซื้อไอ้นี่มารอเลยนะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวันนะ วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ